แน่นําบ,นะบทอัลบายนะบทอัลบายนะเป็นบทมดานียะมีแปดองค์การกล่าวถึงเรื่องต่างๆดังนี้ท่าทีของชาวคัมภีร์ที่มีต่อสารของม,มูฮัมหมัดสลลหลอนลอวลัลฮิวะสลลัมเรื่องความบริสุทธิ์ใจในการพักดีบั้นปลายของคนดีและคนชั่วในประโลก บทน,นี้ได้เริ่มกล่าวถึงพวกยาฮูดและพวกนาซอรอและท่าทีพวกเขาที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลอลละเเลวซัลัมหลังจากที่ความจริงได้ประจักษ์และหลังจากที่พวกเขาได้รู้ถึงคุณลักษณะของท่านนาบีผู้ถูกส่งมาในยุคสุดท้ายนี้พวกเขาได้เฝ้าคอยการมาปรากฏตัวของท่านอยู่ท่านเมื่อท่านรอซูลได้ถูกส่งมาแล้วพวกเขาก็ปฏิเสธศรัทธาและต่อต้าน บทนี้ได้กล่าวถึงพื้นฐานสำคัญของการศรัทธาคือความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงสูงสง่งผู้ยิ่งใหญ่โดยดําลึกถึงพระองค์และมุ่งหน้าเข้าหาพระองค์ทั้งคำพูดและการการะทำและการปฏิบัตินอกจากนี้บทยังได้กล่าวถึงชะตากรรมของผู้กระทำความผิดคือคนชั่วที่ปฏิเสธศรัทธาที่เป็นชาวคัมภีและพวกมุสลินในนรกโดยพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลและบั้นปลายของบรรดาผู้ศรัทธา และการพำนักอยู่ในสวนสวรรค์อันบริสุทธิ์พร้อมกับบรรดานาบีบรรดาผู้ยึดมั่นในความสัตว์และบรรดาคนดีๆทั้ทงนี้เป็นการตอบแทนในความจงรักภักดีและความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาแด่พระเจ้าแห่งสากลละลก ด้วยพระนามของ Allah, อัลลอ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีร์และพวกบูชาจเวตนั้นจะไม่พ้นจากหลักเชื่อถือของพวกเขา จนกว่าจะได้มีหลัลลอฮอัชลดแุุ้มาฟัมมุตาฮะร์คือศาสนาทูตท,ท่านหนึ่งจากอัลลอฮ์เพื่ออ่านคำพีอันบริสุทธิ์ให้พวกเขาฟังในคำพีนั้นมีบัญญัติอันทรงคุณค่า และบรรดาผู้ที่ได้รับคำพี้อาอุนกิตาบนั้นไม่ได้แตกแยกกันเว้นแต่หลังจากที่ได้มีหลักฐานนั้นชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้ว,ว إ لبُد اللهَّ مُخْلّ الص الصكذ حثوق ح الص และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาให้กระทําอื่นใดนอกจากเพื่อเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพรงเป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง และปฏิบัติละหมาดและจ่ายสกา a และนั่นแหละคือศาสนาอันเที่ยงธรรมออมแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีรและพวกบูชาจเวตนั้นจะอยู่ในนรกยานนำ โดยจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลชนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ที่ชั่วชายิง่งแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลาย ชนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ที่ดียิ่ง جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الانهار تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ณที่พระผู้พิบาลของพวกเขาคือสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพรณเบื้องล่างของมันมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านโดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกา,อาลอัลลอฮ์ทรงปริติต่อพวกเขาและพวกเขาก็ยินดีต่อพรุ่งนั่นสำหรับผู้ที่เกรงกลัวต่อพระผู้อภิบาลของเขา